ทุกคน ตอนนี้ประมาณ 6 โมงใกล้จะครึ่งแล้ว ดูสิ เช้าวันนี้หลังจากฝนตกตลอดทั้งคืน มีไอหมอกอยู่บนภูเขาด้วย อันนี้ท้องฟ้าทางพระอาทิตย์ตก ว้าว พอดีจะไปไหน นี่ แมวเหมียวกับต้นหอม แมว มะค่าทำอะไร ไว กระโดดมาเหรอคะ <laughs> ที่จริงหญ้ามีน้ำค้างด้วยนะ น้ำค้างน้ำฝนไม่รู้แหละ รกมาก โอเค แค่นี้แหละ เรากำลังจะไปเก็บผักต่อเห็นไหม แม่กำลังเก็บผักอยู่นู่น เราก็กำลังจะไปเก็บละ ดูสิ ท้องฟ้าก็สวย ภูเขาไอหมอกก็สวย พระอาทิตย์กำลังขึ้นก็สวย สวยไปหมดเลย บ๊ายบายนะทุกคน